สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับท่านผู้ชม มาให้อาจารย์เน้นอาจารย์ย้ำให้ นะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับผมมาหาอาจารย์แล้วตั้งแต่ตองวดนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ37 ตรงๆ นะครับ37 มาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเอา มาหอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน นะครับเพื่อได้เป็นแนวทางพี่น้องเพื่อได้ไปหาหยิบจับจอง ลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับก็ถือว่างวดที่ผ่านมามาล่างตรงๆ 37นะครับเพิ่นเด่น7พี่น้อง 7 หลักหน่วย เอานะครับผม เข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน ท่านผู้ชม อาจารย์อยู่พอดีนะครับว่างพอดี
ครับ
วันนี้วันจันทร์แสงคือเป็นไฟคือแสงปิดนี่ได้ป่ะอาจารย์มัน
ครับผม
สีมันสีไอ อันนี้ไหม
สะท้อนบ่
มันสีไอ เอา มันเป็นแสงสีไอนี่นะ
เออมันบ่ธรรมศาสตร์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์สิงห์ท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นะครับท่านผู้ชม พาเดินทางมาหาอาจารย์สิงห์พี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า 37 ตรงๆ 37 ล่างตรงๆ อากาศเริ่มเย็นที่กันเนาะอาจารย์เนาะ
เย็นมาก2-3 มื้อ
อากาศเย็นพี่น้องบ้านเฮานะครับสายมากก็มีแดดอยู่อุ่นๆ แต่ว่าช่วงเช้าช่วงแรกเย็น
ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชม นะครับ 37 ตรงๆนะครับวิ่งล่าง
ครับ
6 กับ 7 อาจารย์เด่นให้ 7 7 หลักหน่วย 37 ตรงๆแต่ว่าอันนี้บ่าวเถาเขียนไว้ท่านผู้ชมอันนี้ชุดที่บ่าวเถาเขียนไว้ นะครับชุดที่บ่าวเถาเขียนไว้ 37 ก็ถือว่า มาตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
37 ตรงๆ
ครับผม
เอามาให้อาจารย์เน้นให้อาจารย์ย้ำให้นะครับผมเอาท่านผู้ชม มาหาอาจารย์แล้วละ เปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์
บ่เปลี่ยนครับ
บ่เปลี่ยนมันบ่
แต่ว่ามีเสริมเข้ามาอยู่
มีเสริมเข้ามาอยู่
ครับเสริมมาอยู่
เอา
กะลงตัวชุดละหกตัวคือเก่าน่ะ
ชุดบนให้อาจารย์บอก FC นะครับ
ชุดบนนี้เด่นไปที่หกกับหนึ่งครับ
ครับ เหล็กเด่นเหล็กวิ่ง 6 กับ 1
ครับ
ครับ
หลักร้อยนี่ก็901ยังคือเก่าอยู่
หลักร้อย 901
มาหนึ่งตัวครับ61 62 63
เหมือนเดิม
แต่ว่าเพิ่มตัวกันเข้ามาอยู่สองคู่67 41กับ01ครับ
67 41 กับ 01
เป็นเลขกันครับ
อันนี้หนึ่งคือติด4101คือติดหนึ่งมันปะเป็นเลขกันเป็นชุดกัน
ครับผม ครับ
ชุดกันอาจารย์มีเพิ่มชุดกันเข้ามา
เพราะว่างวดนี้หลักสิบเป็นเลขคู่
ครับ
เลขคู่มีอยู่ 640
ครับ
แต่ผมตัดมาแค่6กับ4แล้วก็มาตัด6เป็นตัวยืนครับเป็นเลขคู่ครับ
ครับ
หลักหน่วยเป็นเลขคี่
หลักหน่วยเป็นเลขคี่
ครับ
ชุด3ตัวอาจารย์
ชุด3ตัวนี้161
ครับ
961
ครับ
061ครับ
จับหลักร้อยไซเลนปะ
จับหลักร้อยใส่3 ตัว
หลักร้อย901หลักร้อยนี่เด่น9กับ1
เด่น9กับ1
ผู้ใดอยากได้หลักร้อยคือเด่น9กับ1
ครับ
นะครับ
ตัวเน้นเลยก็961
961
ครับ
คู่เน้น
คู่เน้นฟันไปที่61นะครับ
ฟันไปที่61 62 63เป็นตัวร่อง
ครับ ตัวร่องครับ
ชุดบน
ครับ
67 41 01เป็นตัวกัน
ครับ
เน้นเม็ดเดียวคือ61
ครับ
โอ้
มั่นใจ61
มั่นใจ61เลย
ครับ
อันนี้คือชุดบน
เลขหลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่
ชุดบนพี่น้องหลัก10คู่ได้พี่น้องเด้อหลักหน่วยคี่
ครับผม
นะครับ
อันนี้คือชุด
เอานับชุดบนนับอาจารย์สิงห์เพิ่นว่าหลัก10คู่หลักหน่วยคี่
ครับผม
เอานับชุดล่างครับ
ชุดล่างนี่เด่นไปที่4กับ3ครับ
เด่นล่าง4กับ3
ครับ
ครับ
41 42 31 32กัน30กับ36
ครับ
ครับ
กัน30กับ36
ครับ ตัวมั่นใจ3งวดนี่
มันใจ3
ครับก็เลยจับไปที่32กับ31
ครับ
41 42เป็นตัวร่องครับ
41 42เป็นตัวร่อง
30 36กัน
30 36กัน
ครับผม
อันนี้โค้งสุดท้ายได้พี่น้องเด้อเด่นล่าง4กับ3เน้นที่3 นะชุดล่างมีเพิ่มมาบ่
ครับ ชุดล่างซ้ำเก่าด้วยครับ
บ่ได้เพิ่มมันบ่
ครับ
มีแต่เพิ่มตัวกันชุดบน
2ตัวครับ67กับ41บนครับ
67กับ41
ครับ
ชุดล่างท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่ง4กับ3เด่นที่3นับหลัก4 4 1 4 2หลัก3 3 1 3 2นะครับเน้นที่หลัก3 3 1 3 2นับเน้นค่าคือ3 2
ครับ
นะครับ4 1 4 2เป็นตัวร่อง30 36เป็นตัวกัน
ครับ
เพียงในจันงวดนี้
แต่ว่าเลขตัวเลขฝันครับคือฝัน2ขึ้นซ้อน
ฟันแล้วบ่
ฝันนะ2 ขึ้น
โอ้ฝัน2ขึ้นซ้อน
ครับ
นะ
เมื่อกี้กับฝันเขาจะบ่ได้เว้าสู่บ่เขาฟัง
เอางวดนี้
งวดนี้สิเว้าไป
ครับผม
เพราะว่าฝันว่าเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนั่งคุกเข่าใส่กันเอาหัวส้นกัน
ครับ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งย่างมาข้างหลังแล้วมาจับนมผู้หญิง
ครับ
จับข้างซ้ายแต่ว่าผู้หญิงนั่นบ่ให้บ่ด่าบ่หยังบ่สูน
ครับ
แต่ผมเห็นว่าเขาจับนมข้างซ้ายผู้หญิงก็เลี้ยวหน้าซื่อๆวันนี้ผ่านไปได้2
ครับ
มื้อมื้อคืนนี่มื้อคืนบ้านมาฝันอีก
ฝัน2 คืนเลย
ครับฝันเกี่ยวกับนมนี่ครับเพราะว่า ฝันว่ามีการมีงานนี่คือจั่งเมียผมนี่ยืนอยู่ บัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาย่างมาแล้วไปจับนมเมียผมจับข้างซ้ายคือเก่าเดะ
ครับ
บัดนี้เมียผมว่านั่นผัวข้อยเห็นว่าซั่นข้อยเหลียวเห็น เมียเลยฟ้องผัวว่าย้านผัวเห็นผัวข้อยเห็นแล้วว่าซั่น ข้อยเลยว่าข้อยแนมแต่มันเข้ามาพุ่นบักนี้ว่าซั่นมาจับนมข้อยก็บ่สูน แต่ว่าฝันว่าได้จับนมแต่เก่าเดะแต่30กว่าปีขึ้นหลัง มันออก551 ครับผมก็ตี50
551
51
บ่ได้เขียนบ่ได้ฝัน
แต่ว่าเลขออก551แต่ผม คิดว่าถ้ามันเป็นคือเก่ามันจะเป็น51
51
จักสิบนสิล่าง
แต่บ่ได้เขียนใส่บ่ครับฝัน
บ่ได้เขียนใส่ครับ เขียนบ่
เขียนเส้นนี้ก็ได้ครับนี่เลขฝันเส้นนี้ก็ได้
เนาะ
ให้ FC เพิ่นครับผมเอานะครับฝันท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าหังบ่ศูนย์ให้เขา
บ่ศูนย์ คิดว่าสิบ่
แต่ว่าฝันที่แรกว่าฝันเห็นผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงนั่งคุกเข่าคือสิไหว้พระแต่เอาหัวส้นกันแต่บ่ได้จูบกันเด้ แต่ผู้หญิงใส่เสื้อชั้นในแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามบางๆแต่มีผู้ชายย่างมามาจับก็บ่เห็นด่าเห็นฮ้ายเขา แต่ผ่านไปได้2มื้อมาฝันเมื่อคืนนี่คืนวานนี่เขามาจับนมเมีย
ฝันว่าเขามาจับนมเมีย
เมียก็ว่าผัวข้อยเห็นได้ว่าซั่นข้อยก็ว่าฮ้ายบ่ศูนย์แหม
โอ้
ก็เลยว่าเลขมันถ้าแต่เก่ามันเป็นหามันออก
จะว่าเป็น50บ่อาจารย์
นมก็เป็น1เป็น0ครับ
โอ้
แต่ผมก็เคยตี51กับ50แต่งวดนั้นมันออก550โอ้ออก551
โอ้
จำได้อยู่30กว่าปีครับ
ก็เลยคิดว่าจะเป็น51
ถ้าแม่นผมว่าน่าจะเป็น51จักสิบนสีล่าง
แต่ว่ากับบ่แน่ได้50มือหานมกับกลมๆพี่น้องนะ51 50
ครับ
แต่ว่าอาจารย์มาเคยตี50 51อยู่ตอนตะกี้มันเคยออก551
ออก51ครับ
อ้าวพี่น้อง
อันนี้เลขฝัน
นะครับหาผู้ใดอยากได้ความฝันนะครับ เม็ดเดียวคือ51แต่ถ้าผู้ใดมัก50ก็หาไว้
ครับผม
นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายอาจารย์สิงห์นะครับงวดที่ผ่านมากับ37ล่างตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ใส่อาจารย์ผมใน FC เป็นเบิ่งนะนี่พี่น้องนะครับ7นะครับเพิ่นเด่น7 7หลักหน่วยเลยงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า37นี่เพิ่นมาตัวร่อง37 47ก็มา37ตรงๆเลยพี่น้องเพิ่นเน้นคักขึ้น7นะครับงวดที่ผ่านมา4เพิ่นก็เน้นหลัก10อยู่เด้พี่น้องงวดที่ผ่านมาหลัก10เพิ่นคู่บ่ครับอาจารย์
คู่ครับ
มี2กับ4นี่
2กับ4
ถ้าจับหลัก4นี่พี่น้องก็จะได้4 3 4 5นะครับงวดที่ผ่านมานี่
แต่ผมไปจับ2
อาจารย์เพิ่นเป็นเน้นคักคือ2แต่ว่า
งวดที่แล้วเป็นเลขคู่ครับ
เพราะว่าบ่าวเฒ่าถามย้ำอยู่ว่า4มาตรใสอาจารย์เพิ่นว่าหลัก10บนได้คู่
2กับ
ได้2กับ4เพิ่นเน้น2 3 เพิ่นเลยกัน4
ครับ
3
ครับ
ถ้าจับใส่เต็มชุดนี่ก็จะได้4 5 4 7 4 4
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นเลยบ่ได้จับหลักนี่แม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
งวดนี้ไอ้
งวดนี้หลัก 10 คู่คือเก่าครับ
หลัก 10 บนกับคู่คือเก่า
640 ครับ
640
เต็มสูตร
8 บ่มาบ่
บ่น่ามาครับ แต่ผมก็มั่นใจไปที่ 6
แต่ว่าถ้ามั่นใจหลัก 10 บนนี่คือคู่
คู่ครับ
640
64 6 อัน 0246
0246 บ่ถึง 8
8 ตัดครับ
8 ตัด
8 ตัด
หลัก 10 บนคู่ หลักหน่วยบน
คีก
คีก
ครับ
หลักหน่วยบนคีก คีกได้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าหลัก 10 เป็นคู่
แต่มั่นใจ 61 นะครับ
มั่นใจ 61
961 ครับ
961
มั่นใจ รองกัน 161 ครับ กันแล้วกันอีก ลงตัวแล้วล่ะผมว่า บัดนี้ก็มันสิมาคักนี่ ผมฝันเห็นขี้ยามใดบ่ทันพลาดจักเทื่อเด้ แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นขี้
ครับ
บอกสู่เมียฟัง เมื่อคืนเมียว่าเอาเลยว่าซั่น
เออ 61
อันส้วมน่ะมันเต็ม ส้วมทางหลังเฮือนเป็นท่อส้วมมีฝาปิดเรียบร้อยมันเต็ม ผมเลยย่างไปเบิ่ง น้ำคือบ่ไหลว่าซั่น มันก็เลยล้นออกมา มันมีดินโจโกะอยู่หม่องน้ำไหลออกน่ะ ผมก็เลยเอาบักจกไปขวนออกว่ามันติดตันทางน้ำ ส้วมมันล้น จอหอยมันล้นออกมา ขวดขุดเข้าไป เจอเหลืองเออเฮ้อเลยครับ ผมเลยว่า เอ้า ส้วมมีคือว่าไปขี้ใส่ บ่คือไปขี้ใส่ทางน้ำไหลว่าซั่น ผมก็เลยปิดไปคือเก่า แต่ว่านี่เป็นครั้งที่ 6 ครับที่ฝันเห็นขี้ แต่ว่าถืกเลขสู่เครือครับ แต่ว่างวดนี้ผมว่ามั่นใจ
เอา
เลขที่เข้าครับ
ท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจ มั่นใจเพิ่นว่างวดนี้มาแท้ๆละ
เออ
นะครับ ชุดบนเด่นบนนะครับ เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์สิงห์ 1 ธันวาคม 2568
ครับ
นะครับ เด็กเด่นเลขวิ่งบน 6 กับ 1 หลักร้อย 901 นะครับท่านผู้ชม เน้นคักๆ 61 พี่น้อง 62 63 ตัวรองกันไว้ก็คือ 67 41 01 นะครับท่านผู้ชม สามตัว 161 นะครับ 961 061 เน้นคักๆ หาหยิบจับลอตเตอรี่ก็คือ 961 พี่น้องนะครับ ชุด 3 ตัวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง เพื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่ ความฝันนะครับ อาจารย์ฝันคัก ฝันว่าเขามาจับนมเมียนะครับ ฝันแบบนี้มันเคยออก 551 พี่น้อง ผู้ใดมัก 50 กะติดไว้นะครับ ที่แรกฝัน ที่แรกก็ฝันเห็นเขาจับนมท่านผู้ชม แต่ว่ามาฝันย้ำ บาดนี้ฝันเห็นเขามาจับนมเมีย อาจารย์เลยมั่นใจ 51 51 61 นะครับ แต่ว่าชุดที่อาจารย์ให้อาจารย์มั่นใจ 961 เด่นล่างพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 4 กับ 3 เด่นที่ 3 นะครับ 31 32 วงกลมเม็ดเดียวคือ 32 นะครับ ตัวรอง 31 41 42 กับตัวรองท่านผู้ชม กัน 30 36 แคปหน้าจอนะครับ ชุดล่างเม็ดเดียว มักคู่ใดอาจารย์
ผมว่าน่าจะ 32 31 ครับ
32 31 เม็ดเดียวตัวใดอาจารย์
เม็ดเดียวน่าจะอยู่ ตัดบ่ขาดกับ 32 31 นี่ครับ
คือว่าบ่ขาด
มันตัดสินใจยากครับ
ชุดบนนะครับผม
ชุดบนใน 61 เม็ดเดียวเลย
61 เม็ดเดียวเลยแต่ว่าล่างก็ยังระหว่าง
ครับ
31 32
ครับผม
นะครับ แต่ว่าเม็ดเดียวบนคือ 61
ครับ
เอา ขอบคุณอาจารย์สิงห์ครับผม
ครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าให้โชคให้หมานนะครับ สวัสดีครับ